สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้ดีเจอุ้มชูมีบทความดีๆมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ด้วยหนังสือในพจนานุกรมคำว่ากล้าเป็นกริยาคำว่าไม่กลัว เขียนโดยปณวัฒน์ นิ่มมันเหมิน ดนตรีโดยตองพี เรื่องให้อภัยด้วยรัก ให้อภัยด้วยรัก ความผิดพลาดไม่ใช่เรื่องสำคัญ นอกจากคุณจะจดจำมันต่อไป สิ่งที่ทำได้ยากลำบากอีกอย่างหนึ่งของคนเราคือการให้อภัย ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยผู้อื่น หรือแม้กระทั่งตัวเอง เมื่อใดก็ตามที่คุณทำให้ผู้อื่นเสียใจ เมื่อนั้นความรู้สึกดีๆ ที่เขามีให้คุณจะลดลงทันที เขาจะเสียความรู้สึกและหมดความศรัทธาในตัวคุณดังนั้นอย่าพยายามทำให้ใครผิดหวังหรือเสียใจ นอกจากจะเป็นการทำลายคนอื่น แล้วยังเป็นการทำลายตัวเองอีกด้วย มอบสิ่งดีๆให้กันด้วยการให้อภัย หากคุณยังมีอารมณ์ ขุ่นเคือง โกรธแค้นอยู่ ผลพวงจากอารมณ์นั้นจะทำให้คุณมีอคติ ยึดติดกับความรู้สึกแย่ๆ เป็นอุปสรรคต่อการรับสิ่งดีให้แก่ตัวเอง อย่าทำเพียงแค่คำว่าให้อภัย แต่คำคำนี้ต้องเป็นคำที่พูดออกมาจากใจ ยอมรับคนที่ได้รับการให้อภัย รวมทั้งตัวคุณเองด้วย ว่าเป็นผู้ที่ปราศจากอารมณ์ขุ่นเคือง หากคุณยังเก็บความโกรธแค้นไว้ คุณจะไม่มีความสุข อย่าลืมว่าตัวคุณเท่านั้นเป็นคนตัดสินใจทุกอย่าง การให้อภัยเริ่มจากการที่คุณตั้งใจปลดปล่อยความเจ็บปวดความแค้น ความบาดหมาง หรือการยึดติดในเรื่องต่างๆ ขั้นตอนต่อไปคือการกำจัดความรู้สึกแง่ลบออกไป เพราะมันไม่มีค่าที่คุณจะไปใส่ใจ บางคนเลือกทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกด้วยเหตุผลที่ไม่เข้าท่า เช่น ทำสิ่งที่ฝืนความสุขของตัวเอง เป็นต้น เมื่อทำสิ่งที่ฝืนความรู้สึกตัวเอง คุณจะไม่มีความสุข และจะไม่พบกับความสำเร็จ พลังแห่งชีวิต ทำตัวให้มีคุณค่าด้วยการมอบความรักให้แก่ตัวเอง และปลดปล่อยความเจ็บปวดด้วยการให้อภัย แล้วคุณจะพบว่าเมื่อคุณไม่มีความโกรธแค้นอยู่ในใจ คุณจะรู้สึกสบาย ปลอดโปร่ง รู้สึกสดชื่น มีชีวิตชีวา หัวใจมีช่องว่างที่จะเก็บเรื่องดีๆไว้ ก่อเกิดความรื่นรมย์แก่ชีวิต รักไม่พอ การคบเป็นแฟนกับการแต่งงานนั้นไม่เหมือนกัน ตอนเป็นแฟนเราอยู่ด้วยกันแค่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วต่างก็แยกกันกลับบ้าน แต่พอแต่งงานต้องมาอยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมง มาแชร์ชีวิต มันเป็นเหมือนเหรียญที่หมุนทุกด้านเข้าหากัน ซึ่งจะเห็นด้านดีไม่ดีทั้งหมด พอเห็นกันหมดทุกด้าน ความรักอย่างเดียวเริ่มจะไม่เพียงพอ เพราะเราเห็นข้อเสียของกันและกัน นอกจากความรักแล้ว จึงยังต้องการสิ่งอื่นๆเข้ามาประกอบ ต้องมีความอดทน ความเข้าใจ จึงสามารถอยู่ด้วยกันได้ ยิ่งถ้าสามารถพัฒนาสู่ความเป็นเพื่อนได้ ก็ยิ่งจะมั่นคงยิ่งกว่า หากถึงจุดหนึ่ง ก็ต้องเอามาขึ้นตาชั่งวัดว่าเขามีความดีพอที่เราจะอยู่ด้วยกันหรือไม่ เราเองมีความรักให้เขาพอไหม ถ้าพอถึงจะทุกข์ก็ต้องอยู่ ต้องทำใจรับสภาพให้ได้ แต่ถ้าไม่พอคือจบ ไม่มีใครตายเพราะเรื่องนี้หรอก เขียนโดยปริชาติ ศิลปอาชา
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จิตใจยังพร้อมจะยินดี กับรอยยิ้มที่เธอมีอยากเห็น ยิ้มที่ชื่นบาน อยากเห็น จากเธอ อยากให้เธอได้มี สิ่งที่ดีเรื่อยไป หากวันไหนเกิดทุกข์ภัย โปรดจงมั่นใจฉันจะรีบไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ จะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
และวันนี้ดีเจอุ้มชูก็ต้องขอลากันไปแล้ว เจอกันใหม่ในบทความหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ